บ้านหลังนี้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นจัดเต็ม location อยู่แค่พัทยาเท่านั้นบ้านหลังนี้ครับ
เต็ม กับ
Saga พูลวิลล่าบอกก็รู้นะครับว่าพูลวิลล่าหลังนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นขนาดแท้เลยนอกเหนือจากนั้นคือ
ไม่บอก นอก
location ของบ้านหลังนี้ดีมากๆจากเทอร์มินอลไม่ถึง
ครับ
สิบ นาทีจากหาดพัทยาเหนือเพียงแค่
ห่าง
สามร้อย เมตรสำคัญตัวบ้านนี่มีพื้นที่เกือบหนึ่งไร่ใครอยากได้บ้านพักในเมืองการพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่รอบบ้านเยอะๆหลังนี้ตอบโจทย์เลยครับสระว่ายน้ำของบ้าน
ที่สำ ถ้าใคร ต้อง ครับ
Saga ก็ขนาดอยู่ที่ห้าคูณสิบ เมตรซึ่งถือว่าเป็นสระที่ใหญ่มากๆเลยสไลเดอร์เขาก็อลังการไม่แพ้กันครับสไลเดอร์ตัวนี้สูง
ซึ่ง เลย
สิบสาม เมตรเลยเพื่อนๆรอบสระว่ายน้ำเขาจะมีโต๊ะทานข้าวไว้ห้องตรงนี้ที่อยู่ข้างสระว่ายน้ำเป็นห้องนั่งเล่นได้กลิ่นอายญี่ปุ่นมาแบบจัดเต็มอีกแล้วห้องนี้จะมีทั้งทีวีชุดคาราโอเกะให้พร้อมไฟเทคเลยนะครับนั่งเล่นจะทำกิจกรรมห้องนี้ก็ย่อมได้
เวร ส่วนให้ จะเป็น ห้อง เก นั่ง
สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ของพูลวิลล่าคือโต๊ะพูลนี่แหละของมันต้องมีครับเพื่อนๆนอกจากนี้บ้านหลังนี้ยังมีครัวมีเตาปิ้งย่างไว้ให้ประกอบอาหารส่วนห้องนอนจะมีทั้งหมดห้าห้องนอนห้าห้องน้ำแน่นอนว่าแต่ละห้องก็ตกแต่งมาสไตล์ญี่ปุ่นเช่นกันพี่หมีชอบห้องนอนทรงนี้มากครับมันทำให้รู้สึกสบายไม่อยากตื่นเลยส่วนราคาเขาก็ไม่แพงนะครับวันธรรมดา
ก็ ด้วย และ นอน ส่วน
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทพักได้ถึง สิบห้าหารกันแล้วก็ตกคนละพันกว่าบาทส่วนวันเสาร์คืนละ
คน
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทพักได้ สิบห้า คนเช่นกันเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวพี่หมีทิ้งทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้แล้วทักมาคุยกันนะครับ
หาก ทาง นี้